ดูสิคนดื้อคนดื้อดูสิ โอ้ยเป็นแผลเต็มหมดเลยดูดูไม่เจ็บได้ยังไง โอ
Und jetzt kann man das erkennen, weil ich kann nichts sehen bei mir.
้ ย่า นี่น้องเจมมาเห็นเมื่อวานตกกระจายเลยน้องเจมจะพาป๊าป๊าไปหาหมอเลย นี่หายดื้อเลยนี่ไม่ไปไหนเลย <laughs> นะ Geh nicht mehr raus du jetzt โอ้ยเจ็บนะ คนดื้อ นี่คนดื้อชื่อนี้นะเนี่ย เดี๋ยวจะไปลงที่ไหนจะได้รู้นี่ปัก
Ist ja gut.
ปักชื่อไว้เรียบร้อยนี่แต่ว่าผิดไปนิดนึงอ่ะไม่ใช่สระแอนะไม่ใช่แบรงนะก็ชื่อเบรงสระเอ แต่ก็ไม่เป็นไร หายดื้อแล้ว <laughs> หายดื้อหรือยัง <laughs> หายดื้อหรือยัง
Hallo, hallo.
<laughs> หายดื้อแล้วลุงหายดื้อแล้ว หายดื้อแล้ว
Ich bin krank, ich
ลุงขอ ตังค์หน่อยลุง
lieg am Sofa.
ลุงมีไหม500
Nee, nichts da, siehst du ja, ich hab nicht mal Socken und keine Schuhe.
500ลุงขอ 500
Ich laufe in Thailand nur nackig mit Schuhe. Wie sagt man?
ขอ 500 ขอตังค์ส่งให้แม่
Nein,
หน่อย
ich will auch Schuhe haben.
มาม่า ไม่มีตังค์มาม่ามาม่ามาม่าไม่มี
Ach so.
ตังค์
Und ich brauche welche. Ich laufe den ganzen Tag ohne Schuhe.
เอามาเร็ว 500
Ohne Schuhe.
500 500